สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมนะครับ คือโปรแกรมอัดหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือว่าบันทึกหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเรานะครับนั่นก็คือโปรแกรมชื่อว่า Ocam นะครับ เป็นโปรแกรมที่ผมใช้อัดหน้าจอในทุกคลิปเลยนะครับ ที่ผมใช้ถ่ายทำนะครับ เพราะว่าโปรแกรมนี้มันสะดวกมากเลยนะครับ คนใช้ไม่เป็นเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ง่าย ๆนะครับ เพราะว่า interface ที่เขามีมาให้เนี่ย มันค่อนข้างเข้าใจง่ายนะครับ มันมีแค่ไม่กี่หัวข้อเองนะครับผม คือใช้ไม่เป็นมาก่อนเนี่ย ผมไม่เคยใช้มาก่อนเนี่ย ผมโหลดมาปุ๊บ ผมก็สามารถใช้งานได้ทันทีเลยนะครับ เพราะว่ามันตั้งค่าง่ายนะครับ หัวข้อครับไม่มีอะไรเลยนะครับผม ที่สำคัญนะครับ ตัวโปรแกรมเนี้ยใช้บันทึก หน้าจอ อัดหน้าจอด้วย วิดีโอด้วยระบบ H.264 นะครับผม ก็คือสามารถอัดวิดีโอด้วยความละเอียดสูงนะครับ มีคุณภาพสูงนะครับ แต่ว่าขนาดไฟล์เล็กมากเลยนะครับทำให้ง่ายต่อการแชร์ต่อนะครับ หรือว่าอัปโหลดไฟล์ขึ้นเว็บ หรือแม้แต่เอาไฟล์ไปตัดต่อวิดีโออยู่ เหมือนคลิปที่แล้วที่ผมเอาไฟล์จากที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยไปตัดต่ออีกทีในโปรแกรม CapCut นะครับ
แอปตัวนี้
มันง่ายที่จะไปทำต่อในหลาย ๆ อย่างมากเลยนะครับ แล้วก็หลากหลายมากเลยนะครับในการบันทึกอัด คุณภาพวิดีโอของเรานะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นอัดออกมาเป็น MP4 นะครับ AVI นะครับ หรือ FLV นะครับผม ที่สำคัญนะครับได้ไฟล์หลากหลายรูปแบบที่บอกไปนะครับ แล้วก็ ยังปรับหน้าจอได้หลายแบบด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อัดวิดีโอทั่วไป 1080p นะครับ หรือว่า 4K ก็ได้นะครับผม หรือละเอียดสูงกว่านั้น 8K ก็ได้นะครับ ถ้าคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆสามารถ รีดศักยภาพของวิดีโอออกมาได้นะครับ โปรแกรมนี้ก็สามารถอัดได้นะครับผม ไปครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งโปรแกรมนี้กันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เข้าไปที่เบราว์เซอร์นะครับผม พิมพ์คำว่า Ocam นะครับ ใช้อันด้านบนนี้ได้เลยนะครับ เว็บแรกนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ เลือกมาตรงแถบสีส้มนี้นะครับ กดดาวน์โหลดนะครับผม หลังจากนั้นเพื่อนๆจะเลือกโปรแกรมอะไรก็กดดาวน์โหลดของเขาได้เลยนะครับ อันนี้เราจะติดตั้งโปรแกรม Ocam นะครับ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เรากำลังดาวน์โหลดสักครู่นะครับ อ๋อ อันนี้ผมใช้โปรแกรมอื่นเพื่อบันทึกการ ดาวน์โหลดโปรแกรมนี้ก่อนนะครับ มันก็เลยอาจจะขึ้นตรงหัวข้อนี้นิดนึงนะครับ แต่ว่าโปรแกรม Ocam ที่เราใช้งานเนี่ย มันจะไม่มีลายน้ำนะครับ มันจะไม่มีโชว์แบบนี้นะครับ มันก็จะดูสวยกว่านะครับ เวลาที่เราบันทึกวิดีโอออกมานะครับ เราไปติดตั้งกันนะครับ เมื่อได้ไฟล์มาแล้วนะครับก็กดดับเบิลคลิกได้เลยนะครับพอดีเมื่อกี้ผมทดสอบเว็บเขาก่อนนะครับ เลยมี2อันนะครับ กดดับเบิลคลิกเลยนะครับ เลือกภาษานะครับ อันนี้ผมขอเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อจะได้ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็แนะนำได้ง่าย ๆนะครับ กดโอเคได้เลยครับ กดติ๊กฉันยอมรับข้อสัญญานะครับแล้วก็กดทำต่อนะครับ เมื่อมาตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการติดตั้งนะครับ ไฟล์เขาค่อนข้างเล็กมากเลยนะครับ ไปดูไฟล์เขาก่อน นี่ครับไฟล์เขาน้อยมากเลยนะครับ 30 เมกเองนะครับ คือเป็นโปรแกรมที่ข้อมูลเขาน้อยมากเลยนะครับ ผมจะแนะนำโปรแกรมคร่าวๆนะครับ interface เขามีน้อยมากนะครับ ก็จะมีแค่การบันทึกหน้าจอนะครับ การบันทึกเกมนะครับผม การบันทึกเสียงแค่นั้นเองเลยนะครับผม ก็คือบันทึกหน้าจอก็คือจะบันทึกภาพวิดีโอทั้งหมดหน้าจอนี้นะครับ ที่เราตั้งค่าไว้นะครับ เราสามารถปรับขนาดของจอได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าแล้วก็การใช้งานนะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ อยู่ที่ตรงหมวดเมนูนี้นะครับ ตรงตัวเลือกนะครับผม อันแรกก็คือการบันทึกนะครับ ว่าเราจะบันทึกภาพเป็นแบบไหนนะครับผม อันนี้ทั่วไปเลยครับผมก็ตั้ง FPS สูงสุด 60 เลยนะครับ คุณภาพสูงนะครับ หรือว่าจะเอาสูงมากก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันอื่นนี่ก็ไม่ได้มีอะไรสำคัญนะครับ ส่วนการตั้งค่าเกมนะครับนี่ตัวผมเองไม่ได้เล่นเกมอยู่แล้วนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ติดการบันทึกตรงนี้นะครับ แต่ถ้าหากเพื่อนๆเล่นเกมเพื่อต้องการบันทึกไฟล์เกมนะครับ อาจจะกดขีดจำกัดตรง FPS ก็ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นสัก 60 FPS ตรงนี้ก็ได้นะครับ การปรับขนาดวิดีโอนะครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ เขาจะให้เป็น Full HD มานะครับ หรือว่า 1080p แบบที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆบันทึกงานที่มีความละเอียดสูงมากๆนะครับ และอยากให้ไฟล์ที่มันออกมาเป็นความละเอียดสูงด้วยนะครับ ก็สามารถเลือกขนาดของวิดีโอได้นะครับ เป็น 4K อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือสเปคคอมพิวเตอร์เพื่อนๆสามารถอัด 8K ได้ก็ 8K เลยก็ได้นะครับ แต่ส่วนของผมเนี่ยก็ 4K ก็เหลือกินแล้วนะครับเท่านี้ก็พอนะครับ พื้นที่บันทึกภาพนะครับ ก็คือเวลาที่เราบันทึกปุ๊บมันก็จะซ่อนโฟลเดอร์ให้นะครับ ที่ผมก็ไม่ได้ทำอะไรก็คือใช้ค่าตั้งเริ่มตั้งต้นของเขาที่ให้มาเลยนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ส่วนเสียงนะครับเป็นเสียงของไมโครโฟนนะครับให้ออกซ้ายขวานะครับ หรือว่าเป็นช่องสเตอริโอก็ได้นะครับ เวลาที่เราจะบันทึกนะครับ อันนี้ก็ผมก็ใช้ค่าเดิมของที่เขาตั้งมาให้นะครับ การจับหน้าจอนะครับ หรือว่าการ capture หน้าจอนะครับ capture ภาพนะครับ มันจะมีปุ่ม capture ภาพอยู่นะครับ แล้วมันก็จะบันทึกไปที่โฟลเดอร์นี้เหมือนกันนะครับ ที่เราตั้งเอาไว้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมก็เลยไม่ติ๊กนะครับ เพราะว่า ตัว Windows เองมันมีปุ่ม Print Screen อยู่แล้วนะครับ มันก็จะบันทึกให้อยู่แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ใช้หัวข้อนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้เช่นกันนะครับเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ปุ่มลัดนะครับก็คือเป็นคีย์ลัดนะครับ เวลาที่เราจะกดบันทึกนะครับ ใช้ F2 ในการบันทึกภาพ หรือว่า Shift F2 ในการหยุดบันทึกนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งกดปุ่มบันทึกตรงนี้นะครับ มันก็จะง่าย กับการแบบบันทึกไปบันทึกมาแล้วมันก็จะเซฟให้อัตโนมัติเลยนะครับ เอฟเฟกนะครับ ก็คือเอฟเฟกของการคลิกเมาส์นะครับ อันนี้เวลาที่อยู่หน้าจอปกติทั่วไปเนี่ย มันจะไม่เป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มให้โดยอัตโนมัติ หรือแม้แต่ที่เราใช้งาน ถ่ายวิดีโออยู่เนี่ย มันจะไม่ขึ้น cursor นะครับ มันจะขึ้นแบบ เป็นเมาส์เฉยๆเลยนะครับ แต่เมื่อเราตั้งค่าตรงนี้แล้วเนี่ย มันจะมีเอฟเฟกต์มาเพิ่มให้อัตโนมัติเวลาที่เราเซฟบันทึกวิดีโอออกมาเลยนะครับ อันนี้คลิกซ้ายนะครับ เป็นวงแหวนนะครับ เป็นรูปดาวก็ได้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นวงๆให้อย่างนี้นะครับ เป็นวงแหวนนะครับ อันนี้คลิกขวานะครับ ก็เอฟเฟกต์นะครับ ก็คือให้เป็น cursor เมาส์ลอยขึ้นมาเลยนะครับ เวลาที่เป็นแบบนี้นะครับ ขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ของ cursor นะครับ ก็ปรับความใหญ่แล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับ ที่ใหญ่เมาส์ใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ นี่เล็กๆก็พอแล้วนะครับ เพราะว่าเรา ใช้สีในการเน้นแล้วนะครับ ส่วนการบันทึกนะครับ มันจะให้เพื่อนๆบันทึกว่าไฟล์นี้จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ เวลาที่เราอัดเสร็จนะครับ ของผมเองเนี่ย ในการบันทึกแต่ละงานนะผมก็จะแยกกันนะครับ อย่างเช่นนะครับไฟล์อัดวิดีโอนะครับ ผมรู้ว่าวันนี้ผมจะอัดเรื่องอะไรใช่ไหมครับ ผมก็จะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ กด new folder นะครับ แล้วก็พิมพ์อย่างเช่น วันนี้สอนติดตั้ง ocam นะครับ ผมก็จะเลือกตรงนี้นะครับ สอนติดตั้ง ocam นะครับ เวลาที่ บันทึกแต่ละครั้งเนี่ย มันก็จะมาเข้าโฟลเดอร์นี้อัตโนมัตินะครับ เพื่อเป็นการแยกไฟล์ให้ ได้หางานง่ายนะครับ ไม่ใช่ว่า ทุกทีไฟล์บันทึกปุ๊บมันก็ไปรวมอยู่ download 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 จากเดียว พอเราจะใช้งานในครั้งต่อๆไปนะครับ อย่างเช่นจะเอาไปตัดต่อหรือว่าเอาไปโหลดลง YouTube อย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาหาใหม่นะครับ เวลาที่จำกัดนะครับ อันนี้ผมไม่ได้จำกัดเวลาเลยนะครับ เพื่อนๆอาจจะจำกัดแบบทุก 5 นาทีเพื่อให้ไฟล์มันเล็กลงนะครับ หรือว่าทุก 10 นาทีเพื่อให้ไฟล์มันพอดีใช้งานนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆใช้อัดไฟล์นานแค่ไหนนะครับ แต่ถ้าเช่นอัดวิดีโอหรือว่าอัดเกมยาวๆเลยเนี่ย ก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ส่วนตัวผมเองก็ไม่ได้ติ๊กนะครับ เพื่อให้มันรันยาวๆเลยนะครับ แต่เดี๋ยวจะใช้งานค่อยมาตัดเอานะครับผม ส่วนลายน้ำนะครับ โดยปกติเนี่ยวิดีโอที่ผมบันทึกอยู่ตอนนี้นะครับก็คือ Bandicam นะครับ มันก็จะขึ้นลายน้ำตรงนี้นะครับ แต่ว่า ในตัว Ocam เนี่ยจะไม่มีลายน้ำนะครับ ก็คือสะดวกมากเลยจะไม่มีลายน้ำนะครับ แต่หากเพื่อนๆต้องการให้มีลายน้ำเป็นของตัวเองนะครับ เช่นบันทึกปุ๊บจะมีลายน้ำโผล่มาในวิดีโอตลอดเลยนะครับ ก็สามารถติ๊กตรงนี้ได้นะครับ เพื่อให้เป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ ผมไม่ได้ใช้งานนะครับ เพราะว่า หน้าจอผมมันมี เดสก์ท็อปอยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นงานของผมนะครับ เลยไม่ได้ใช้โหมดลายน้ำตรงนี้นะครับ ส่วนเว็บแคมนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีกล้องเว็บแคมในเครื่องใช่ไหมครับ ก็สามารถติ๊กได้เลยนะครับ แล้วก็เลือกกล้องของเรานะครับ แล้วก็กำหนดได้ด้วยนะครับ ว่าจะให้วิดีโอตรงนี้มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ตั้งค่าอัตโนมัตินะครับ ตั้งค่าแสง ตั้งค่า ความสว่างของวิดีโอของกล้องนะครับ เลือกอัตโนมัตินะครับ ว่าจะให้เป็นขนาดไหนนะครับ ผมไม่ได้ใช้งานครับ ผมไม่ได้โชว์หน้าอนาล็อกของผมออกกล้องอยู่แล้วนะครับ ประสิทธิภาพนะครับ ก็คืออันนี้ก็ไม่ได้ใช้เลยครับ เพราะว่า มันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ เราตั้งค่าวิดีโออยู่แล้วมันก็ โอเคแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยไม่ได้ใช้งานของเขาเลยนะครับ ส่วนภาษา ก็สามารถเลือกอังกฤษไทยอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ การกดรีเซ็ตก็คือให้ทุกอย่างมาคืนค่าเดิมนะครับ นี่ผมขอไม่คืนค่าแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมใช้งาน อันนี้ค่อนข้างสะดวกแล้วนะครับ ส่วนการตั้งค่านะครับ การบันทึกหน้าจอวิดีโอนะครับที่ผม เลือกเป็นขนาดเต็มจอนะครับ แต่หากเพื่อนๆจะตั้งค่าเล็กๆก็ได้นะครับ เช่นแบบสัก 1,000 ก็จะมา ไซส์นี้ให้นี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเลือกไปแปะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ เพื่อให้มันบันทึกเล็กๆตรงนี้เองนะครับ หรือขนาดสัก 1,000 คูณ 728 768 นะครับ เพื่อนๆเขาจะให้บันทึกเล็กๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาพวกข้อมูลต่างๆด้านขวามือนะครับ เพื่อนๆก็บันทึกไปด้วย แล้วก็พูดไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อให้ดูเป็นมืออาชีพขึ้นนะครับ เวลาเพื่อนๆพูดอาจจะมีสคริปต์ในการใช้งานนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนการตั้งค่าเปิดไฟล์ที่ผมบอกไปแล้วนะครับ ว่าให้บันทึกตัวไหนนะครับ เวลาเปิดดูใช้งานมันก็จะขึ้น ตรงนี้เองเลยนะครับ ว่าไฟล์ที่เราเพิ่งบันทึกไปนะครับ ส่วนเสียงนะครับ ก็ถ้าเราเสียบไมค์เรียบร้อยนะครับ สามารถติ๊กได้นะครับ ว่าจะให้บันทึกเสียงแบบไหนนะครับ ถ้ามีไมค์หลายตัวนะครับ มันก็จะมีมาให้เลือกหลายช่องนะครับ ตรงนี้นะครับ การบันทึกเกมนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ มันก็จะมีบันทึกตัวเกมเลยนะครับ โดยที่เราไม่ได้ใช้งาน โดยที่เราบันทึกแต่ไฟล์เกมนะครับ ไม่ได้บันทึกหน้าจอแบบนี้นะครับ ส่วนการบันทึกเสียงนะครับ ก็จะบันทึกปุ๊บ มันก็จะมีแต่เสียงอย่างเดียวนะครับ ไม่มีภาพขึ้นมานะครับ การใช้งานก็คร่าวๆนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ค่อนข้างง่ายนะครับ ไฟล์มันค่อนข้างเล็กมากเลยนะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองใช้งานกันดูนะครับ ผมว่ามันสะดวกมากเลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้ก็แต่โปรแกรม Ocam เท่านั้นเลยครับ และก่อนจะจากกันไปนะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเรื่องคอมพิวเตอร์ เรื่องโปรแกรม หรือว่าเรื่องออนไลน์ใดๆนะครับ ผมยินดีหาข้อมูลแล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกันนะครับ และก่อนจะจากกันไปสุดท้ายนะครับ ยังไงรบกวนฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ